วัวธนูของหลวงพ่อชื่นวัดตาอี ต้นตำรับเขมร บางคนเรียกว่าวัวธนูสูตรสำเร็จ คือไม่ต้องเลี้ยงเป็นประจำเหมือนกับวัวธนูทั่วไป นอกจากยังไม่มีโทษแก่ผู้เลี้ยงอีกด้วย แต่อนุภาพความศักดิ์สิทธิ์นั้นยังมีครบถ้วน ใต้ท้องอุดด้วยครั่งพุทราอาถรรพ์ซึ่งเป็นครั่งพุทราที่หายาก วัวธนูหลวงพ่อชื่น พุทธคุณใช้เฝ้าบ้าน เป็นที่นิยมกันมาก และแทบทุกรายมีประสบการณ์ จึงรู้ถึงอนุภาพว่าใช้เฝ้าบ้านเฝ้าทรัพย์สินได้ขลังยิ่งนัก ขโมยไม่มีทางเอาอะไรไปได้เลย วัวธนูจะมีอนุภาพในทางป้องกัน และแก้อาถรรพ์ต่างๆได้อีกด้วย และป้องกันอัคคีภัย ดังนั้นการบูชาวัวธนูไว้กับบ้าน จึงมีคุณอนันต์ไม่มีภัยอันตรายใดๆจากกล้ำกลายได้เลย ถ้าพกติดตัวยังป้องกันเสนียดจันไร ป้องกันพูดผีปีศาจ ป้องกันคุณไสย ป้องกันผีปอบ วัวธนูหลวงพ่อชื่น จึงขอให้หมั่นบูชาไว้ให้ดีจะเกิดผลอย่างชนิดที่เรียกว่าสารพัดนึก และเป็นผลดีไม่รู้จักจบ